ไม่ร้องไห้ปันสิกองอยากลองมากๆเลยแต่ว่างานยัง
ว้าวมีรอยจุกของเราสั่งเอา กรอบรูปเลยที่วางไว้หัวเตียง
ให้กับตา ลูกพี่เต็นนิดเลยนะ ถูกปะเนี่ย ไม่พี่ต้องอ่านตรงนี้เพราะว่าของพี่ปันอบอุ่นเป็นไมโครเวฟ
อันนี้มันแข็งแกร่งนะ
นิวเด็กเรียนอ่ะ เป็นห้องเด็กจริงเหมือนแบบว่าปันอยากลดอยากมี moment เล่นๆแต่ไม่ค่อยได้มีสองคนนี้พาไปเล่นได้ ถ้าอยู่กับหนูหนูไม่เล่น เวลามันเล่นหนูก็จะ ไหลแฮนกันก็เลยมาเล่นกับเด็ก ใช่หนูกับนิกกี้เหมือนกันเลยแบบ นิ่งๆอย่างละอะไรแค่เนี้ย react หนูกับนิกกี้จะน้อยมาก น่าจะเศร้ามากอะนึกว่าจะร้องไห้เอาไม่ได้ร้อง
เพนกวินลูกพี่เอายังไม่จบยังไม่จบ
เอายังเหรอ
อะไรอะเจนนิสจะเป็นลูกพี่เพนกวินที่ก้าวร้าว
น่ารัก
ทำไมก้าวร้าวได้น่ารักไอ้เต้าเต้นชาร์จนานมากไม่รู้จะลงตรงไหนดี
นอนเต้นนอนเต้นอาจจะดูไม่น่ากลัวแต่ว่าถ้าซูมใกล้ๆคือเส้นเลือดขึ้น
Oh no!
ตู้ถ้างั้นตู้เย็นดีกว่าจะได้ของจองพี่ปัน
ช็อตนี้ตลกมาก
Oh my god I'm so sorry.
แล้วสรุปของพี่เจนนิสเป็นอะไร ไม่ตู้เย็น
เออ เอ้ยอันนี้คือ คล้ายๆกันเลยใช่ไหม
ใช่เป็นเออใช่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  เราต้องให้พอก็ต้องอธิบายให้เขาฟังด้วยนะว่าคนหนึงเป็นไมโครเวฟอีกคนหนึงเป็นตู้เย็น